TMB ยกระดับสิทธิประโยชน์เพื่อลูกค้าทั่วประเทศ ไม่มีค่าธรรมเนียมทุกธุรกรรมภายใน TMB
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิราดลปัญญาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ มากันที่งานแถลงข่าวธนาคารทหารไทยค่ะ หรือว่า TMB นะคะ งานนี้เนี่ยเขาจะมีสิทธิประโยชน์อะไรให้กับลูกค้าแล้วก็ให้กับคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามด้านในกันดีกว่าค่ะ
หลังจากที่ธนาคารทหารไทยหรือ TMB ประสบความสำเร็จในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ และบริการที่ดีๆ สู่ลูกค้า ภายใต้แนวคิด Make the Difference และเพื่อตอกย้ำถึงความมุ่งมั่น ในการนำเสนอบริการที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องให้กับลูกค้า TMB จึงยกระดับสิทธิประโยชน์ของลูกค้าทั่วประเทศสำหรับทุกธุรกรรมทางการเงินภายใน TMB จะไม่มีค่าธรรมเนียมข้ามเขตอีกต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่กับคุณประพลมังคลธนกุลค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สิทธิพิเศษที่ลูกค้า TMB ได้รับเนี่ยมีความพิเศษหรือว่าความแตกต่างจากเดิมยังไงบ้างคะ
ครับ product นี้นะครับเราเน้นเรื่องของการทำธุรกรรมภายใน TMB นะครับ ฉะนั้นในอดีตซึ่งการฝากการถอนการโอนภายใน TMB ถึงแม้ต่างสาขาจะมีค่าธรรมเนียมเนี่ยจะไม่มีค่าธรรมเนียมต่อไปนะครับ ทุกบัญชีของ TMB ทั้งหมด แล้วก็ผ่านทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่มีข้อจำกัดไม่มีจำนวนเงินนะครับ ฉะนั้นลูกค้าของ TMB เองต่อจากนี้ไปเนี่ยเราหวังว่าการทำธุรกรรมนะครับในเครือข่ายของเราจะทำให้คล่องขึ้นนะครับ และก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ
นอกจากนี้ในงานยังได้ซุปตาหนุ่มหน้าใส อย่างพอสรัน สิริลักษณ์ ทิ้งมาดพระเอก สวมชุดนักบินอวกาศของ TMB มารับหน้าที่เป็นฮีโร่ ตัวแทนของมวลมนุษยชาติ ที่จะขับเคลื่อนกระสวยอวกาศ พาค่าธรรมเนียมข้ามเขตของทุกคนออกสู่นอกโลก ท่ามกลางเหล่าเซเลบริตี้หนุ่มสาวจากแวดวงต่างๆ มาร่วมงานจำนวนมากค่ะ
ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะในการที่เราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการ ทำธุรกรรมเกี่ยวกับ ที เอ็ม เอ่อภายในภายในธนาคาร TMB นะฮะก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมข้ามเขตแล้วนะฮะก็ดีมากๆเลย เพราะว่าบางทีคนจะคิดว่าเฮ้ยเสียแค่ สิบ บาท ยี่สิบ บาทไม่เป็นไร แต่บางทีบางคนมันต้องทำธุรกรรมทุกวันอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีการใช้จ่ายมีการโอน แล้วก็ internet banking ก็ใช้มันก็สะดวกไงสะดวกเราแต่บางทีมันก็มีค่าธรรมเนียมอะไรเงี้ย
อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆค่ะ รายการ iSociety นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไป Society กันแบบนี้ตลอดเวลานะคะ และคราวหน้าค่ะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดนะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ รวมไปถึงนะคะ ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆค่ะ จาก Garden by Find Now T วันนี้ขวัญขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel ดอท คอม และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอโซไซตี้ ทรี ดี ค่ะ